แยะมากมายวันนี้ต้องขอบคุณเจี๊ยบมากเดี๋ยวเตรียมอาหารเยอะมากมารบกวน
ไม่เยอะนะอุตส่าห์ไม่ได้หั่นอะไรนะคะมาจากตลาดสดๆอันนี้
<laughs> นี่ <laughs> เนื้อวากิวหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เป็นเนื้อวากิว beef slice นะคะอันนี้เป็นแบบวากิวธรรมดา
เออ
แต่จริงๆมันสำหรับสุกี้ยากินะ แต่เจี๊ยบเอามาย่างมันจะ
เออ เออจะย่างก็น่าจะอร่อยเนื้อ
ก็พลิกๆไป เบาๆ อันนี้ก็เป็น pork loin นะคะ
ไก่
อันนี้ pork loin นี่น่ากิน
เออหมู
อันนี้จะขอบอกว่าเป็นตัวที่เจี๊ยบกินครั้งแรกชอบมากไปซื้อมาอีก2แพ็คเมื่อวานนี้ซื้อมา2แพ็ค
เออ
อันนี้เป็นวากิว
เออ
อันนี้ melt ใน mouth เลยนะคะ แบบ melted เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แบบย่างพริกพริกพริกโอ้
อืม
พี่คิมกินเนื้อเปล่าพี่คิมกินเนื้อเปล่า
โหพี่จิ้มน้ำจิ้มนะพี่คิม
กินเนื้อกินเนื้อ
เอากินโอเคกิน
ไม่เขาถึงได้ถามไง เพราะวันนั้นแพ็คบอกว่ามีเพื่อนไม่กินเนื้อไม่รู้ว่าใครอ๋อพี่แซน
ลูกก็ พี่แซนพี่แซนพี่แซนไม่กินพี่แซนไม่กิน
โหแต่พี่อันนี้นะคะ ย่างแบบ
อืม
สุก medium นะ
อืม
แล้วจิ้มน้ำจิ้มหูอร่อยมากอะซื้อมา2แพ็คเลยอันนี้ชอบ
อืม อาหารเยอะแยะมากมาย
ลองกินอันนี้เป็นไก่สไลด์นะคะแล้วก็มีกุ้งมีปลาหมึกของนิดหน่อย
ไก่ นี่ ชอบอันนี้แหละชอบจานเนี้ย <laughs> ส้มตำ
อันนั้นตำไหลบัว
เผ็ดแซ่บแซ่บมากเผ็ดมากกุ้งก็มีโน่นนี่กิมซื้อแซนด์วิชแพททำขนมมานู่นผลไม้อาหารเบียร์ก็มีนะนี่
เนี่ยเปิดเลย เอาง่ายๆ เพราะว่าบางที
เรามีเบียร์ช้างมา
โอ้
ขวดเบ้อเร่อเลย <laughs> เบียร์ที่นี่ถูกยังกับน้ำเลยเขาบอก
ร้อน ร้อนไหมพี่
อ่ะเริ่มกินได้เลย
ร้อนไหม เริ่มเลย
วันนี้ไม่ต้องรีบกลับบ้าน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบวันนี้ไม่ต้องรีบใจเย็นๆ
ไม่ต้องรีบใช่ไหม
ใจเย็น
ค่อยๆกิน
แฟน
ค่อยๆกิน
แฟนหนูบอกว่า ถ้าฉันเลิกงานเธอยังอยู่เดี๋ยวมาดื่มด้วย
ชอบ
ร้อนๆอ่ะชอบ ไปนอนตากแดดอยู่ทะเลโอ้ยมากหลายคักหลายตากทั้งวันเลยตากเป็นผึ่งพอข้างนี้แห้งตากข้างนี้ต่อ โอ้ยชอบมากหลายแดดเนี่ย
พี่คิมอาจจะไปเล่นน้ำไม่นอนหรอก นอนนอน
น้ำเย็นจะตายพี่คิมหนาว
นอนแต่ว่ายังก็ยังดีกว่าไปนอนแล้วจะ <laughs> เป็นลม
หนาวชวน KEVIN ไป ยังไม่รู้ว่า วันไหน โหแซ่บมากส้มตำเจี๊ยบเอ้ยสะใจมากถูกใจมาก
เดี๋ยวเจ๊จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เดี๋ยวกินสักพักนึง
พอแล้วพอแล้วไม่ทำแล้วนั่ง
เผื่อจะได้จิ้ม
เพื่อน
เผื่อไม่ชอบจิ้มแจ่วไง
เกรงใจ อร่อยแล้วจิ้มแจ่วแซ่บหลาย แซ่บแซ่บอร่อยอร่อย
นี่จะเป็นอะไร
Thank you พอนั่งเอากิน พอแล้ว
อันนี้เปิดกันเลยเปิดเลย แล้วแบบ อันนี้ต้องลอง
พอแล้ว
ขอนำเสนอเลยแบบติดใจมากอ่ะ
อยากกินส้มตำนี่แหละ วันนั้นมากินส้มตำกลับไปบ้านเมาเละเทะ ตื่นมาเที่ยงคืน
ลอง
อยู่ตรงไหนของประเทศไทยไม่รู้ของแบบอเมริกาไม่รู้เมา
ลอง
พี่ขิมมองหน้า <laughs> แผงฤทธิ์มึงอะเยอะมึงอะเยอะทุกรอบเลยเวลามึงเมาอะ
ไม่รู้จำได้ไหมกดหัวหนูด้วย
เวลามึงเมาเยอะทุกเรื่อง
อันนี้เดี๋ยวไปตัดเอานะโอ้เดี๋ยวค่อยคุยกันละเรื่องนั้นแล้วกัน ไม่คือพูดขำๆเราพูดขำๆ
ไม่เป็นไรพูดได้พูดได้ไม่เป็นไร
คือพูดขำๆเขาไม่ถือหรอกเพราะว่าเราดื่มด้วยกันสนุกด้วยกันเนาะ
ไม่ซีเรียส เราไม่ซีเรียส
โหคนนี้ก็กดใหญ่เลยอะไรวะเนี่ย
เมาเลยจำไม่ได้เจี๊ยบ
จำไม่ได้เหรอแล้วกดหัวเขาลงอยู่นั่นแหละ
sorry นะเพื่อนนะ จำไม่ได้ sorry นะเพื่อนนะไม่รู้ไปทำร้ายเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ทำร้ายอะไรสนุกสนุกไม่ว่าอะไร
เหรอ เออจะถือสานะเราเมาถ้าเราเมานี่ตบกระโหลกเลยนะบอกแพทมึงเงียบเลยนะมึงเมามึงไปนอนเลย
ไม่
เมาไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าขับรถก็โอเค
เมาไม่เป็นไรเออเมาแค่ไม่ขับรถ
พี่กิมเนาะพี่กิม สงสารพี่กิม
มากินด้วยกันสนุกสนุกไม่เป็นไร
พี่คิมบอกมึงแผงฤทธิ์อีกแล้ว
ไม่เป็นไร
พี่คิมจำได้ไหม
จำได้พี่ก๊อฟ
แต่พี่คิมไม่ได้เมาพี่คิมไม่ได้ดื่ม
รู้รู้แต่หมายถึงว่าที่ถามหมายถึงว่าเผื่อพี่เขาจำไม่ได้ว่าเราคุยอะไรกันไปมั่งแต่วันนั้นพี่คิมหนูไปยืนส่งพี่คิมออกตัวออกรถ
พี่คิมก็ โอ้
แรงมากหนูก็เฮ้ยพี่คิมทำไมซิ่งจัง
พี่คิมบอกมึงไม่ดูเวลาเลยนะกูจะไปแล้วมึงก็เมาฝอยอีนี่ก็เมาไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยนะ
รีบใช่ไหม
ไม่วันนั้นบอกสามีจะกลับบ้านเขาเลยรอเขาเลยโทรหาหลายครั้ง
อืม อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นจำได้วันนี้ไปเอาของกินให้เขาก่อนแล้วบอกว่าเอเค
เฮ้ยผัวก็ตาม
ร้านอยู่ดีนะ <laughs> จะไปอะไรอย่ารอ
ต
กลับ
ฉัน
ามสบายเลยนะวันนี้บัฟเฟ่
ไปพี่คิมไปบอก วันนี้เพื่อนฉันไม่เมาหรอกฉันกลับบ้านไวได้ วันไหนเพื่อนฉันเมานะฉันจะกลับไวไม่ได้
วันนี้บัฟเฟ่
แฟนพี่คิมไม่บอกมึงนี่เลือกคบเพื่อนนี่ดีดีทั้งนั้นเลยนะบอกว่าเหล้าพี่คิมเหล้าปลาก็ไม่กินแต่เพื่อนมึงนี่เมาทุกคน
อือหือ มันก็ต้องมีกันบ้างเนาะดื่มดื่มแต่เราก็ดื่มรู้ตัวนี่เราไม่ได้ดื่มแล้วขับเนาะ
อืม อืม
เราไม่ได้ดื่มแพทไม่ได้ดื่มแล้วขับ
อย่างวันนั้นมาเขาก็ดื่มพี่คิมขับให้ก็โอเค
ถ้าวันนี้รู้ว่าขับเองไม่ดื่ม นิดเดียวนี่เบียร์ใส่น้ำแข็งนี่น้ำแข็งละลายหมดไปครึ่งแก้วแล้ว
แต่ไม่ดื่ม hard liquor โอเควันนั้นเราเล่นดื่มตะกิล่านะคะ
โห ดูกี่กษัตริย์ ไปคุยให้น้อยฟังไอ้เจี๊ยบมันเนี่ยมันเลี้ยงแขกมันไม่ได้ดูกำลังแขกเลย
เอ้า ถามแขกแล้วใครจะไปรู้
มึงไม่ได้ดูเลยว่ากูกินไหวไม่ไหวนี่หมดชงหมดชงหมดชง
แขกก็โอเค พี่ หนูถามใช่ไหมว่าตัวเองเอาอีกไหม
ความผิดเนี่ยมันความผิดใครวะความผิดไอ้เจี๊ยบมันนั่นแหละมันไม่ดูหน้ากูเลยว่ากูเมาแล้ว
เออเออ ไม่รู้นี่ใครจะไปรู้เพราะว่าเราก็ไม่ได้ดื่มด้วยกันบ่อยๆใช่ไหม
ไม่ แซวเล่นแล้วคน
หนูเอาออกแล้วนะหนูชอบ
มันไม่ชงกูก็ไม่ชงเองอ่ะอยาก
เปิดให้เพื่อน
เอาคืนเถอะเอาคืนเถอะ
อยาก
เอาเบียร์คืนเถอะอย่าเอาให้เขา
เนาะ
อยากกินลินเอาอยากเมาลินเองแล้วงานนี้
อืม
แต่ก็สนุกนะวันนั้นนะสนุก
สนุก
เป็นไรสนุกชีวิต เราต้องทำตัวให้มันมีความสุข
อันนี้เป็นวันที่ไปหาหมอหรือเปล่า
อือหือใช่ค่ะ
วันที่ไปหาหมอแหละ วันที่ไปหาหมอแหละยาเยอะก็กินไปขำจะตายหาแล้วก็ถามว่าเธอกินยาไหมกินแล้วเธอไปดื่มแล้วเมา แล้วมันนะ ลืมไปเถอะก็เลย
พี่อันเนื้อนี้มันสุกมากแล้วแข็งนะ
เมา เมา
อืม ตัวเองอย่ากินสุกมากอันเนี้ยมันสุกแล้วแต่หมายถึงว่าอย่าให้มันแข็งอันนี้มัน
thank you thank you
short live
thank you เพื่อน
แต่วากิวนี่นะพลิกๆขึ้นโหพี่โหแบบละลายในปากเลยค่ะ
แซ่บหลาย
เนื้อนี่ละลายด้วยนะ
เอาใช่ทีเพราะว่ามันนิ่มนี่
อืมนิ่มมากลูกกระเจี๊ยบกินเขาแบบเปิดหลายคลิปแล้วมีแต่กินเครื่องนี้กินอย่างนี้ตลอดเลยติดกินอย่างนี้อะพี่ กินแล้วมันเหมือนมันง่ายดีไงไปซื้อมาแล้วก็เอามา
ใช่มันง่ายไม่ต้องเตรียม
พลิกไปพลิกมาเออไม่ต้องเตรียมมากขนาดว่าไม่ต้องเตรียมมากพี่ยังต้องมารอหนูเลยวันนี้ แต่มันจะเหนียวอันนั้นเดี๋ยวรอกินอันนี้
ชอบกินส้มตำกินส้มตำ จานนี้ถูกใจสุดตำ ส้มตำอะไรบ่
เป็นยังไงรสชาติไม่ได้ชิมเลย
อร่อยมาก อร่อยชอบ
กล้องเขาก็ต้องคอยแตะอยู่เรื่อยนะคะ
อยากกิน อยากกิน อืม
วันนี้หวังว่าทุกคนคงไม่เห็นพุงเราเราแต่เสื้อยืด <laughs> ไม่มีเวลากลับมาแต่งตัว
ไม่มีหรอกมีพุง
อุ้ยสามชั้นเลยค่ะ
นิดเดียวเราก็มีกันทุกคนแหละ
อืม
ไม่ได้มีซิกแพค ซิกแพคไม่มี
พี่คิมเคยกินคอหมูย่างไหมอันเนี้ยคอหมูย่างโอ้โหถูกมาก
อืม กุ้ง ชอบ
คนนี้ก็ชอบทำ
เหรอ
อืม
ธนาซื้อมาให้ตอนแรกเราก็เอ้ยจะไปซื้อที่ไหนวะอยากกินมีช่วงหนึ่งอยากกินนะก่อนหน้าธนาถือมาตอนนั้นที่จะลงคลิปไป
อืม อร่อย
โอ้โหเหมือนเป็นบุญเลยอะเพิ่งนึกอยากกินแล้วธนาซื้อมาให้เลยตอนนี้เลยรู้เลยว่าต้องไปซื้อที่ไหน
ซื้อที่ไหนมา
ที่ไหนอ่ะ
ไอ้เนี่ยมิซูว่าเนี่ย
อืม
อือฮะนี่ซื้อมิซูว่าหมดเลย
อืม
ทำไมกล้องฉันนานจังเลยอะ
คอหมูอะคนนี้เขาซื้อทำ
เหรอ
อืม
เนี่ยจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะอร่อย ตัวเองไปซื้อที่ไหนอะ
ที่ทำงาน
อ๋อใช่สิ
ซื้อทีต้องเป็นลังอะลังใหญ่ๆอะ
หรอ
ลังประมาณ50 เหรียญ ซื้อมาที
เขาให้สั่งได้ด้วยเหรอที่ทำงาน
อืม แบบมันเยอะเฮ้ยมันน้อยไหม
นี่มันน้อยอยู่นะ
โอ้ย อืม
ไม่รู้สิเราชอบแล้วมันหั่นสไลด์มาอย่างดีแต่ก็
ทีหลังจะสั่งมาให้
โอ้โห
แบ่งกันคนละแพ็คสองแพ็ค
ได้ได้ได้
แต่ว่าดูมันจะเหมือนกัน
สั่งมาเลยเราหารเดี๋ยวเราหารครึ่ง
อืม
หรือสั่งมาคนเดียวเราก็เอา
อืมเยอะไม่มีที่แช่
หนูไปซื้อเนื้อทีก้อนหนึ่ง50 เหรียญอย่างเงี้ย
ไม่มี
กินอยู่คนเดียว
ไม่มีที่แช่เยอะ
อืม
สั่งอาหารกันเขาแหละ
เฮ้ยถ้าสั่งได้น่าสั่งมาเก็บไว้
สั่งอาหารกันเราว่าจะสั่งอยู่เราไม่รู้จะสั่งมาไม่ได้มี
เนาะมามาเดี๋ยวขอแชร์
อืม สั่งมาลังนึงก็ได้มาหารกันคนละครึ่ง
อืมได้ สั่งเลย
อืม
กล้อง
อร่อยมาก ชอบมากเลยส้มตำอ่ะ ถูกใจมาก ก็ โอเคเนื้อได้อยู่นิดๆหน่อยๆเนื้อแต่อยากกินส้มตำ
โอ้เสียดายที่มันน้อยไม่เจอ กล้องหนูมัน เลอะเลอะ
อืม กินแล้วปากเปื้อนน้ำส้มตำเดี๋ยว ปลาร้าเธอนี่มันนัวมากเลยนะแซ่บหลาย
แซ่บนะ
อืม โอ้ยนึกขำวันนั้น
ยังไม่ได้แกะกล่องเลยเนี่ยอันนี้ขวดสุดท้ายเมื่อกี้อุตส่าห์ค่อยๆหยอดค่อยๆเทนะกลัวข้างล่างมันลงมา
ขำวันนั้น
มันข้นไป
เป็นไรหรอกนานๆเมาทีแพท เดี๋ยวเพื่อนบอกแพทกินเหล้าเมาเยอะเมาหรอกชีวิต กินบ้างวันหยุดเนาะ entertain วันหยุดก็ enjoy กับชีวิต
ทำไปเถอะทำอะไรแล้วตัวเองมีความสุข
ทำงานหนักทุกวันนะ อืม
อืมอร่อย
เดิน
อร่อยไหมพี่ไม่เผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ดมาก อืมไม่เผ็ด
ดีเพราะว่าพริกอันเนี้ยมันไม่เผ็ดไงพี่พริกป่นขนาดหนูเทไปครึ่งกระปุกเลยนะแต่หนูรู้ว่ามันพริกมันไม่เผ็ด
อืม
เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยไหมหนูปั่นแป๊บเดียว
อืม
อืมที่พอแล้ว
อร่อยแล้วแซ่บไม่เอา
เปลี่ยนน้ำจิ้มบ้างเนาะ
พอแล้วครั้งนี้อร่อย
โอ้ยกล้องฉันมันเป็นไรนี้
กล้องเธอเป็นไร
ไม่รู้มันค้าง
อืมเผ็ดสะใจเหลือเกิน อยากกินอะไรแซ่บๆเงี้ยแหละ
ไปมาหลายวันนี่คงไม่ได้กินของแซ่บเลยนี่
ไม่ได้กิน
ได้กินอาหารอร่อยแต่ไม่ได้กินของแซ่บ
ไม่กินของแซ่บอาหารอ่ะกินไปกินซูชิไปกิน
เฮ้ยอ๋อ นี่อ๋อ
อืม
หยิบเลยพี่พี่กิน พี่ชิมพี่กินอะไรคะ
กินข้าวหามอัดอยู่เปล่า
อ๋อ เราไม่ได้เอาพริกผัดเลยเอาไหมเอาเห็ดไหมใครชอบเห็ด
กินซูชิไปกินแล้ว เขาห่อข้าวไปกินจ้ะ
ใคร
เขาเป็นมีตะกร้านอนแล้วก็มีตะกร้าหมากไป ปิกนิกอ่ะ
เปิดได้ใช่ไหมเนี่ย
เปิดดิ
เดี๋ยวเราตัดออก
ตัดทำไมไม่ต้องตัด
<laughs> นี่หนุนการสั่งไม่ต้องตัดได้ไหม
ไอเนี่ยไม่เคยตัดเลยเนี่ยแม่งยาวเลยยิงยาวแม่งเลย
เที่ยวที่แล้วหามากมาดูต้องตัดไปต้องเยอะ
ตัดมาไม่มันไม่เคยตัด ดูห้องคุณแพทย์เลยจะรู้กูไม่เคยตัด
เขาไม่ตัดถึงถามว่าเขายังอยู่หรือเปล่า
นะ อืม
พี่คิมก็รู้ว่าไม่เคยตัดคลิป เกลียดตัด
อืม
ลงมันดิบๆไป
เจี๊ยบกินนะต้องอย่างนี้เลย แรแรถ้าเจี๊ยบกินอ่ะกุ้ง พี่กินต้องเอาเนื้อนี้ ไม่เหมือนมันชาเนาะไม่รู้มันหิว เมื่อเช้ารีบไปหาหมอก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะเนี่ย
เอา ไม่ลูกตาแดงใส่กระปุกเล็กกระปุกข้าวเหนียวไปนั่งจิ้มโอ้ยแซ่บแซ่บ
หรออุ้ยน่ากินเนาะ ไปซื้อน้ำพริกตาแดงมาจากไหน
เพื่อนทำให้
หรอ ของเราซื้อมา
หมดแล้ว ไปร้านขนมไทยซื้อมา
ไม่อร่อยนะบ้านขนมไทยอร่อยเหรอ
สองปุก ซื้อของแม่โอ้ยนี่ แม่อีพิมพ์ ท่านแม่อีพิมพ์เนี่ยเต็มร้านไอ ร้านไอบ้านขนมไทยเหรอ บ้านขนมไทย
บ้านขนมไทยไม่เคยกินไม่ได้ไปนานละ
มี product จากแม่พิมพ์เพียบ
อ๋อคือ
ตั้งแต่พริกทอดน้ำพริก รู้จักแม่พิมพ์ไหม
คือเขาคือไม่รู้จัก
พิมพ์พิพายไง
อ๋อโอเคโอเค
พิมพ์พิพายน่ะ
เคยได้ยินอยู่แค่นั้นเอาเหรอ
ขายทุกอย่างน่ะพิมพ์พิพายขายทุกอย่างอ่ะ มีโอ้โหนี่ product เขา
เคยเห็นแวบ
มาถึงเมืองนอกเมืองนานะจะบอกให้ทุกร้านนะมี product เขาหมดนะแม่อีพิมพ์พิมพ์พิพายขายทุกอย่างสากกะเบือเรือรบน่ะนะ
ๆเหรอ โอ้ตายแล้ว เหรอเออเห็นแวบๆเราเห็นแวบๆอยู่
ก็ใน Facebook ในเขาก็ไลฟ์สดขายนู่นขายนี่เห็นไหมล่ะ เห็นไหมโอ้นี่ไปบ้านขนมไทยยังตกใจเลยปลาร้าแม่ไอพิมพ์
ทุกอย่างเลยใช่ไหม
พริกทอดแม่ไอพิมพ์น้ำพริกแม่ไอพิมพ์โอ้ยแม่ไอพิมพ์ก็ดังเด้อเนาะ ดังแล้วก็โฆษณาให้พิมพ์พิพายน่ะนะชอบนางสวยดิ
ก็ตอนนี้ก็โฆษณาอยู่นะนี่
โฆษณาก็สวยชอบก็สวยเนาะชอบนางแบบ ไม่รู้ชอบนางปากจัดดีมั้ง
เห็นผ่านเข้ามาแวบๆดูแวบๆอยู่แต่ว่าก็เลยรู้ว่าใครแต่ว่าไม่ยังไม่เคยดูเป็นจริงเป็นจัง
แรงดี เหรอพิมพ์ไม่พายลองไปดูดิบางทีก็ดูว่าขำนอนขำอยู่คนเดียวนะตลกขำ
หรอ หรอ หมายถึงพิมพ์พิพายขำตอนแรกที่เคยเห็นเห็น
เราละขำเขาพูด
อ๋อ
เราละขำเขาพูดพิมพ์พิพาย ชอบนางสวย ศัลยกรรมทุกอย่าง ค่ะตั้งแต่ตัว มึงจะถามนะว่ากูศัลยกรรมอะไรบ้างมันบอก <laughs> ไม่งั้นศัลยกรรมทุกอย่างแต่มันตั้งตาทั้งตาทั้งหมด
เหรอ
เออ product เขามาถึงเมืองนอกเมืองนาเด้อดังมาถึงเมืองนอกเมืองนามีขายนะไม่ต้องไปสั่ง ออนไลน์ LA มีหมดน่ะนะร้าน
เหรอ
ร้านขนมไทยน่ะมี product เขาทุกอย่าง
ร้อนไม่ร้อนหน้าออกมันนะคะ เดี๋ยวจะมากินปิ้งย่างกันอีกนะ
อืม
ตายละ
ร้อนเหรอ
ร้อนดิ
เราจะเย็นสบาย อากาศดีดีจะย้ายไหมจะเปลี่ยนไหม
พวกเนื้อไม่เป็นไรแต่หมายถึงเนื้อพวกเราจะไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็น
เพราะถ้าย้ายมันก็คงไล่เราอยู่ดีอะเนาะ นี่ถือว่าล่มสุดแล้วนะแต่ก็ยังร้อน
อืม อืมสงสาร
เจ๊เปิดเจ๊เปิดไอน้ำไว้ละอองน้ำไว้ตรงนู้นเรามานั่งตรงนี้จะช่วยไหมนะ
มันก็ช่วยได้อยู่
ช่วยตอนเดินใช่ไหม
อืม
นี่นะเดี๋ยวรอให้สุกนิดนึงนะ
พัดลมไหมพัดลมไหม พัดลมไหมพัดลม
ตื่นเต้นอยู่คนเดียว
เป็นคนชอบอากาศร้อน ไม่ชอบอากาศหนาว
อิ่มมาก
เวลาเราคลอดลูกเราไม่ได้อยู่ไฟ เวลาหนาวนี่เราจะหนาวถึงกระดูกเลยนะกระดูกกระเดี่ยวนี่เราหนาวเขาไม่ขึ้นไม่หนาวเราหนาวหมดเราหนาวอยู่คนเดียว thank you เพื่อน หนาวมาก
พี่คิมกินลูกกระเจี๊ยบใช่ไหม
อืมอืม
อันนี้พริกหวานนะอ๋อพี่คิมไม่กินลูกกระเจี๊ยบ
อืม
เมื่อก่อนเจี๊ยบก็ไม่กินเอามาเนี่ยเดี๋ยวหนูกินเอง
นะคะ อร่อยพี่คิมกินนี่อร่อย
เหรอ
อืมไม่ชอบผัก
เมื่อก่อนเจี๊ยบไม่กินเหมือนกันมันเป็นเละๆแต่ว่าพอมาย่างแล้วมันถ้าย่างไม่สุกมันจะไม่เละนะพี่
อืมอร่อย
สุกินี่เหรอคะ
ชอบชอบ แต่พี่โอเคค่ะ
มีการมองก่อนด้วยนะ
มีการมองผัก
แสดงว่าไม่ค่อยกินผักใช่ไหมเนี่ย
ไม่
มีการมองผักว่าเออมันเขียวๆมันอะไรเห็นไหมเอาแต่เห็ดอ่ะน่ะ ฮะ
กุ้งโอ้โหเธอรีบกิน
เห็ดโอเค
เลยมันสุกไปแล้ว
thank you
มันจะแข็ง
เออผักอร่อย
อืม มันจะแข็งไม่ใช่อะไร
แซ่บหลาย thank you นะเพื่อนนะ
จ้ากินไปเลย enjoy enjoy life เวลาเราไปกินนั่งกินกับพ่อหนูนะพ่อหนูบอก enjoy life enjoy life จนแฟนหนูแซวพ่อเธอ enjoy life ผิดละหมายถึงกินไวน์ไปหนึ่งแก้วพ่อจะเริ่มพูดคือเขาไม่ค่อย
เขาไม่พูด
พูดภาษาอังกฤษใช่ไหมเขาอาย
อ่า
พอเขาดื่มไวน์ไปหนึ่งแก้วเขาจะเริ่มบอกแฟนหนูว่า
เขาพูด
enjoy life enjoy life แฟนหนูก็เอามาแซว
อืม
Thank you เพื่อนเออกระเจี๊ยบอร่อย
เดี๋ยวมันจะสุกไม่ใช่อะไร
เอออร่อยชอบ
เราตั้งไว้มันละ
ผักชอบ
เออกินเข้าไป
ไม่ค่อยถนัดเนื้อเท่าไหร่หรอกนานๆไม่ได้กินเนื้อนานแล้ว ไม่ได้หรอผักชอบกินผัก
อืม
อืม หอมกุ้ง ครับ
อร่อยไหม
อืม
ส้มตำชาได้ปะยังไม่
อร่อยมาก
เหรอ ยังไม่ได้ชิม
อร่อยมากถูกใจมากส้มตำถูกใจหลายชอบมากชอบหลายๆ อืมแซ่บๆอร่อยอร่อย เนาะ
เขาบอกเขาไม่ตัดเราก็ ขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะ
อืม ตัดทำไมไม่ตัดเนาะ
เนาะ
พี่คิมรู้นี่ไม่เคยตัด
โอ้ย เหงื่อแตกแล้ว มีเพื่อนกินอร่อย
อืม แซ่บอร่อยอ่ะอืม เป็นครั้งแรกที่นั่งเครื่องบินคนเดียวกลับมาจาก LA เป็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นมาก ชั่วโมงเดียวนะนั่งชั่วโมงเดียวแต่แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียว LA แป๊บเดียว
ตั้งแต่ บินมาจากเมืองไทยขาเดียวใช่ไหม10 ปีที่แล้วบินขาเดียว ก็ไม่เคยบินไปไหนอีกเลย
คือมีไปมีแต่คนไปด้วยใช่ไหม
นี่เป็นครั้งที่สองที่บินแล้วก็บินคนเดียว ก็บินมากับสามีเก่าไงแฟนพี่เจี๊ยบอ่ะพี่เจี๊ยบก็พามา
อืม
เจี๊ยบพามาก็ไม่ได้ไปไหนแล้วก็จบแค่นั้น แล้วนี่ก็เป็นครั้งที่สองที่บินแต่ว่าบินคนเดียวไม่เคย แต่ดีที่เรายัง Security มาเฮ้ยมันทำไงให้กูถอดรองเท้าด้วยเหรอฮะกูต้องถอดรองเท้าด้วย
อันนี้อะไรเนี่ย ตาหมอบัว <laughs> คิดไม่ออก
มันให้หนูถอดรองเท้าด้วยพี่คิม
ตรวจไง
อ่ะหนูก็ไม่รู้หนูจะรู้ได้ไงมันให้กูหาถอดรองเท้าด้วยเหรอก็ถอดรองเท้าใส่กระบะนั่นน่ะ
เข้าเครื่องอืม
ใส่กระบะแล้วให้ยืนอย่างนี้อันนี้ให้ยืนอย่างนี้ด้วยเหรอเอายืนอย่างนี้กูก็ยืนที่เมื่อกี้มียืนอย่างเงี้ยนะมันก็ตรวจแล้วก็ต้องทำอะไรเองแล้วก็พลิกของเองอะไรกูก็ครั้งแรกเนี่ยเก็บอย่างเงี้ยน่ะนะภาษาอังกฤษก็ฟังรู้บ้างไม่รู้บ้างเก็บอย่างนี้น่ะมันให้ทำอย่างนี้อย่างซีน่ะมันบอกโอเคโอเคกูรู้แล้วบอกให้กูบริการตัวเองนะอะไรเงี้ยนะมึงอะบริการตัวเองมึงอะถอดรองเท้ามึงแล้วก็มึงก็ใส่นี่แล้วมึงก็ยกสายพานนะแล้วมึงก็ไปยืนรอตรงโน้นนะแล้วมึงก็รอนะเข้าใจไหมอีบ้านนอก
อ๋อ
อารมณ์นั้นน่ะ <laughs> อารมณ์นั้นเลยโอ้ยปะตื่นเต้นมากเขาเข้าไปข้างในเอาต้องไปหา gate ใช่ไหม เฮ้ยรู้แล้ว กูต้องหา gate นะ number อะไร number อะไรต้องไปดูแล้วก็ไปนั่งรอหน้าประตูมันเลยนะกลัวมันหายกลัวเครื่องบินหายเฝ้าเลยห้องน้ำก็ไม่กล้าเข้า
กลัว
เครื่องบินหายกลัวเครื่องบินหายกลัวตกเครื่องโอ้ยขำจะตายหาต้องขับพี่คิมเอาก็คนมันไม่เคย นี่ เปลี่ยน gate เปลี่ยนไปก่อนชั่วโมงหนึ่งไปนั่งรอชั่วโมงครึ่ง
รู้
delay ฟังอีก มันให้ไปนี้นะตรงนี้นะให้ย้าย gate ไป จับตาแล้วอีคนนี้ ไปเครื่องเดียวกูเนี่ยมันไปซานโฮเซกูต้องเฝ้ามึงไว้มึงอย่าคลาดสายตากูนะมึงจะไปไหนเฝ้ามันไว้
อ๋อ มีการเฝ้าอีก
เฝ้าเพื่อนเพื่อนร่วมทางไอ้ถ้ามันหายไม่ได้เดี๋ยวเราหลงต้องเฝ้าเดินตามมันไปมันไปซานโฮเซลำเดียวกับเรานะเรารู้แล้วมันแอบคุยกันมันคุยกันภาษาอังกฤษเราฟังรู้เรื่องมันจะไปซานโฮเซ ฟังจับตามันไว้ไอ้ครอบครัวนี้โอ๊ยไปเฝ้ามันเดินไปหาไปอีก gate หนึ่งไปยืนรออีก
อันนี้ไม่สงสารเลยเพราะว่าถ้าชวนเราไปเราก็พาไปได้ใช่ไหม
เนาะ
ไม่ชวนเราไป
เราไม่ได้ไปด้วย
ทำตัวเองแท้ๆอะ
แล้วไปถึงจะเมาให้ฟังไอ้เจี๊ยบเอ้ยไปถึงอ่ะไปยืนอ่ะเปลี่ยน gate แล้วไปรออีกชั่วโมงหนึ่งเปลี่ยน gate แล้ว delay อ่ะยืนรอชั่วโมงหนึ่งคนเยอะ ประกาศแยกกรุ๊ป แยกทำหาอะไรว่ากรุ๊ป อุ้ยกู มึนตึ๊บ มัน group A group B แล้วต้องเรียงตาม number ด้วยนะ1 1 ถึง 5อันนี้5 ถึง 10ไปถามคนเวียดนาม อ่ะฉันมัน group A ก่อนไอเรา group C ตายแล้ว group C ตรงไหนวะเนี่ยเธอต้องออกมาไอ้นั่นมัน group A เธอมาอยู่ทางนี้ <laughs> เธอมา
ยืนรออยู่ข้างหลัง
มึงมาอยู่ข้างหลัง
กรุ๊ปซี
มึงอะสุดท้ายมึงก็อยู่ข้างหลังมึงอะคนที่หลังมึงไม่มีสิทธิ์เลือกมึงอะให้คน
อือหือ
A ไปก่อน
อือหือกรุ๊ปซีเนี่ยยืนรอเลย
อันนี้ก็แถวกรุ๊ป ยืนรอมึงอะยืนปัดแมลงวันไปก่อน มาทางนี้มาทางกับมันนี่มันบอกมันก็ group C พวกเดียวกัน <laughs> group C
ต่อไปนี้ต้องมีเราหรือว่ามีเจี๊ยบไปด้วยอย่าไปคนเดียว
ไม่รู้มันก็มีศูนย์ใช่ไหม0 1 0 2เราก็ต้องเรียงตาม number ว่าเราอยู่ศูนย์อะไร gate อะไรใช่ไหมกรุ๊ปอะไร เจี๊ยบมันต้องเป็นอย่างซี่นะ เราก็ไป เนี่ยเธอต้องดูนี่นะ มันก็สอนเวียดนามมาผู้หญิงเวียดนามสอนมันมาหาญาติมัน เธอต้องดูเนี่ย ฉันอยู่ number 10เธออยู่ number 2เธออยู่หน้าฉันเขาว่าแบบนี้
ต้องได้ใช่ไหม
เออเขาว่าเออใช่ใช่อย่างนั้นอะแล้วเธอขึ้นไปนะ เธอสามารถเลือกที่นั่งตรงไหนก็ได้
ตัวเองเจี๊ยบไม่ไหวอ่ะ
ร้อนเหรออืม
เออเจี๊ยบนั่งกลางแดดมากแบบจะเป็นลมละ
ไปคนเดียว
อย่าไปคนเดียวต้องพาพี่คิมไปด้วย
ต้อง ต้องพาพี่กิมไปด้วย
มันเป็นประสบการณ์ มันเป็นประสบการณ์
ได้ได้
ไปไหนนี่
ฉันไปเอาแอร์
หนีไปไหนหมดนี่นั่งอยู่คนเดียวปาด
เอาแอร์
มีแต่คนร้อน
โอ้ยตายแล้วไปเที่ยวไหนกับเขาบ้างได้เนี่ย
คิมกับเจี๊ยบเหมือนกันเลย ไม่ชอบแดด
น่าจะแดงแล้วนะเนี่ย
อืม ร้อนเหรอพี่คิม พี่คิมเลื่อนไปใต้ต้นไม้ไหมถ้างั้นอ่ะ เนี่ยคิดนี่เลย หืม
พอไหม
พอมันไม่พอ
มีที่น้ำแข็งหรือเปล่า
อืม
ฉันตกแต่งกล้องฉันก็จะเอียงเอียงนะ
ประสบการณ์ครั้งนี้จะให้เราบินไปอีกเราครั้งนี้เราเก่งแล้ว เราบินคนเดียวได้แล้ว เอาใส่คนข้างๆถามเขาไปเรื่อย
มันก็ต้องหักอย่างนั้นแหละ ง่ายอยู่ไม่ได้ยากอะไรหรอก
ลงมาดราม่า ลงเครื่องมาก็เดินตามเขาไป
ก็เหมือนตอนเจี๊ยบตอนทำให้นึกถึงตอนที่เรามา
มาดราม่าตอนจบ Uber
เมืองนอกใหม่
มี Uber Zone อีบ้านนอกไม่รู้ว่า Uber Zone
ๆอ๋ออ๋อหา
เราต้องไปที่เราลงจาก airport เราก็ต้องไป Uber Zone หาคนแบบประมาณแบบว่าเรียก Uber มาแล้ว ไปยืนรอ Uber ตรงข้างทาง ไม่ไปยืนรอ Uber Zone
ไม่รู้ที่
หากันไม่เจอ เธอมา stop 8สี่ Uber Zone ว่ะ Uber Zone มันอยู่ตรงไหน ไม่รู้
คนไม่รู้ก็ไม่รู้ของแบบนี้
ถามใครก็ไม่วิ่งไปถามเขา วิ่งไปถามเขาเสร็จ วิ่งไปหา Uber Uber บอกเวลาหมดแล้ว cancel ไม่รับ เปิดประตูขึ้นจะนั่งขึ้น Uber บอก no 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 cancel already
เอา
you late
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ
โดนชาร์จไป10เหรียญ Uber เรียกแล้ว cancel โดนชาร์จ10เหรียญ เรียกคันใหม่ เรียกคันใหม่มา เพราะว่าไม่รู้ว่า stop 8 Uber Zone อยู่ตรงนั้น ไม่รู้ หาไม่เจอ ไปยืนรออยู่ข้างทางคอยโบกรถ ป้ายไหนทะเบียนไหนช่องอย่างดีเลยโอ้ยมันนอกมันนอกเสียค่าโง่ไป10เหรียญเลยบอกคราวนี้รู้แล้ว
คนไม่รู้
คราวนี้รู้
ไม่เป็นไร
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆบางที
แล้วว่า ลงจากสนามบินต้องหา Uber Zone ก่อนว่า Uber Zone อยู่ตรงไหน แล้วค่อยไปรอเขาตรงนั้น เพราะว่า Uber มัน cancel เสียมันปรับเรา10เหรียญนะ ปรับจาก10เหรียญละราคา Uber ที่ไปรับที่สนามบินนะ
พี่มีไอ้นี่ด้วยนะพี่ทีมถ้าไม่กินเนื้อนะคะมีหมูเนี่ยเนื้อ
แพง
อืมไม่เป็นไรกินได้หมด
หมู
แพงมาก แพงกว่าปกติ ถ้าเธอเรียก Uber ไปห้างนะ ถูก เรียกจากสนามบินมาแพง70-80เหรียญนะ
เหรอ
จะบอกให้จากสนามบินไปบ้านน่ะ ถ้าเรียกจากสนามบินน่ะ ถ้าเรียกจากบ้านเราแล้วไปเที่ยวห้างไป Valley Fair น่ะ15เหรียญ
Uber ก็ไม่ใช่ถูกๆหรอกบางทีก็แพงอยู่
ไม่เขาเฉพาะ airport นะเหมือนเขาชาร์จ
อ๋อ
airport อ่ะ เข้าใจไหม
คนละที่
ว่ามัน need นะมัน need เข้าใจไหม
ใช่
เหมือนก็ถ้าเราพี่พิมพ์จะเรียก Uber ไป Valley Fair เนี่ยมันจากบ้านหนูไป15เหรียญ แต่
ตายแล้วอุตส่าห์บอกว่าไม่ให้เนื้อสุก
แรกเรียกจาก airport มา 70-80เหรียญอ่ะ
สุกไปแล้วเนี่ย
จะบอกให้
สุกไปแล้ว
ไม่ใช่ไอ้นั่นนะแพง สุดยอดแล้วบอกว่า สนุก เป็นทริปที่แบบว่า สนุกเมามัน มากเดิมเหมือนได้การเรียนรู้เนาะคนที่เขาเดินทางคนเดียวไปอะไรเนี่ยเหมือนการเรียนรู้เนาะ
มันต้องเรียนรู้มันต้องเรียนรู้เพราะว่า ไม่งั้นเราก็ไปไหนเองไม่เป็นเมื่อก่อนเจ๊ก็เป็นเจ๊มาจากเมืองไทยใหม่ๆก็อย่างนั้นเลยรู้เลยว่าเราก็บอกว่าเออคอยสังเกตคนอื่นเขาไงเพราะว่าเราก็ไปไม่เป็น
อืม ก็ต้องอาศัยเพื่อนข้างทางอะนะ เราไม่รู้เราก็อาศัยมองเขาไป
โอ้ยขนาดโทรศัพท์หนูยังบอกเลยพี่ temperature iPhone need to cool down อะ
ร้อน
ร้อนไหมล่ะ
เดี๋ยวแพทขอเวลากินต่อก่อนเดี๋ยวเมาส์มอยกันต่อของกินเยอะแยะมากมายเลย
ร้อนไม่ร้อนแหละ
แต่วันนี้จะไม่เมาหรอกวันนี้แพทจะเป็นคนดีไม่เมาหรอกนะพี่คิมนะ ไปแล้วจ้าเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อน
โอ้ยกินไปเถอะ จะทำอะไรก็ทำไปไม่มีใครเขาว่า
บ๊ายบาย
อ่า